มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจันทร์ มีลูกนำกันสองคน <laughs> ฮัลโหลทุกคน ไป ไปเยอรมันกันจ้ะ วันนี้แม่จ๋าจะพาไปเที่ยวเยอรมันใครจะไปขึ้นรถมาเลย ใครจะไป เตรียมรอแต่งเนื้อแต่งตัวรอ ระหว่างทางเดี๋ยวจะจอดรับนะจ๊ะ ไปเที่ยวเยอรมันกันวันนี้วันฝนตก ฝนตกแต่จะไปเยอรมัน ดูดูพยากรณ์อากาศเรียบร้อยแล้ว ฝนตกทั้งวันนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้วางแผนจะไปเยอรมันเดี๋ยวจะไป ช้อปปิ้งนะคะ ไปช้อปปิ้งที่เยอรมันกันนะ เราก็ไปกับโชเฟอร์สุดหล่อของเราอีกเหมือนเดิมนะคะ กับวันนี้บรรยากาศทุกคนฝนจะฝนนะคะ วันนี้ฝนตลอดทาง พอดีตั้งใจนะคะ ตั้งใจคิดว่าเออเดี๋ยวจะตั้งโทรศัพท์ไว้ในรถแล้วก็แบบว่าเออ เออ ไลฟ์นะคะไลฟ์ก็ไม่มี Wi-Fi นะแม่จ๋าไม่มี Wi-Fi ในโทรศัพท์ของแม่จ๋านะคะ ใช้ Wi-Fi บ้านนะคะ ปกติใช้ Wi-Fi บ้านนะคะ โทรศัพท์เครื่องที่มี Wi-Fi มันเก่ามาก เอาไว้เอาไว้เป็น สำหรับ โทรเข้าโทรออกเฉยๆนะคะ เป็นเบอร์ของที่นี่เนาะเป็นเบอร์ของทางเดนมาร์กโอ้ น้ำขังถนนรถผ่านมาเมื่อกี้น้ำฟุ้งกระจายเลย ก็เลย คิดว่าเออเดี๋ยว จะให้คุณสาแชร์ hotspot ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งโทรศัพท์ไว้ในรถ แล้วก็จะไลฟ์นะคะบังเอิญนะที่ตั้งโทรศัพท์ก็แบบว่าไปงัดออกมานะคะ ไปงัดออกมาแบบว่าไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ สรุปนะคะ ใช้ไม่ได้กับโทรศัพท์เครื่องเครื่องนี้ของแม่จ๋านะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะ ก็เลยทำวิดีโอดีกว่าทำวิดีโอสั้นๆพอถือโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าถือโทรศัพท์ไลฟ์ยาวนี่ไม่ไหวแน่ๆนะคะ มือล้าแน่นอนนะคะ ก็เลยเอามาทำวิดีโอทักทายเพื่อนๆกันละกันเนาะตอนนี้เรากำลังจะไปเยอรมันกันจ้ะนะคะ เรากำลังจะไปเยอรมันนะคะ จากเดนมาร์กสู่เยอรมนี นะคะ วันนี้ทัวร์วันฝนตก ใครจะไปเตรียมรอเลยแม่จ๋ากำลังจะขับรถผ่านหน้าบ้านนะคะ ยืนรอหน้าบ้านเลยโบกด้วยนะนะคะ โบกรถแม่จ๋าด้วยนะแม่จ๋าจะได้จอดรับแล้วเราไปด้วยกันนะคะ วันนี้จะไปเยอรมนีนะคะ ไปช้อปปิ้งใครอยากไปช้อปปิ้งเยอรมนีนะคะ รอรอรอนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกัน นะคะ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศฝนตกข้างนอกนิดนึงละกันนะ นี่นะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งออกจากบ้านมาได้ ไม่กี่นาที อุ้ยน้ำฟุ้งกระจาย ฝนตกช่วงนี้นะคะ ฝนตกทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนนะคะ แล้วดูพยากรณ์อากาศนี่ก็น่าจะตกหลายวันอยู่นะ เพิ่งขับออกมาจากบ้านยังไม่ กี่นาทีเองนะคะ สามสี่นาทีนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ ยังอยู่ถนนเส้นเล็กอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังอยู่ถนนเส้นเล็กอยู่ ยังไม่ได้เข้ามอเตอร์เวย์ยังไม่ได้เข้าถนนสายใหญ่นะจ๊ะ อุ้ย คุณสาก็ อุ้ยหวาดเสียวอีกแล้ว <laughs> อุ้ย นะคะ นี่น้ำกระจาย น้ำกระจาย น้ำกระจาย เอาล่ะ ประมาณนี้ อุ้ย ถนนเดนมาร์กก็ ทั้งเนินทั้งโค้ง เสียวเสียว ดูดดูดดู เอาละ อ่าเอาละจ้าทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะถึงไม่ได้ไปเยี่ยมหานะคะ แต่ก็ยังคิดฮอดคือเก่าละเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า